สำหรับผมนะครับนะผมไปมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับวันนี้จะไปอีกรอบก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็ก็ท่านบอกให้มาทำงานนะครับเราก็มาทำงานแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวรอดูคำสั่งนะครับก็ถ้าก็ไม่มีอะไรคือถ้ามีคำสั่งก็ต้องไปปฏิบัตินะครับเพราะเราเป็นข้าราชการประจำนะครับนะถ้ามีคำสั่งผู้บัญชาเราก็ต้องไปทำหน้าที่นะครับนะก็ก็ไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอคำสั่งนิดนึงก่อนก็ยังไม่มีอะไรครับยังยังไม่มีอะไรท่านก็เน้นเรื่องงานอย่างเดียวท่านก็บอกให้มาทำงานนะครับนะท่านก็บอกให้มาทำงานอย่างเดียวนะครับนะ
แสดงว่าตอนนั้นยังไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็ก็ท่านบอกให้มาทำงานนะครับเราก็มาทำงานแค่นั้นเองก็เป็นครั้งที่สองที่ไปอยู่สำนักนายกนะครับ
แล้วจะกลับมากรมตำรวจได้อีกไหม
ก็ ก็อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีถ้ามีคำสั่งอย่างนั้นนะครับเพราะท่านเป็นผู้บัญชาเรานะครับนะผมไปมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับวันนี้จะไปอีกรอบก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องเรียนตรงว่าเรามีวินัยนะครับนะถ้ามีคำสั่งเราก็ต้องไปปฏิบัตินะครับนะก็ท่านอาจจะให้ไปทำหน้าที่อย่างที่หนึ่งก็ได้นะครับนะก็เดี๋ยวดูคำสั่งก่อน ไม่มีล้มเหลวเพราะว่าการเดินทางไปเชียงใหม่ผมไปทำงานผมไปทำงานไม่ไม่ไม่ล้มเหลวแล้วครับนะฮะ นะเพราะว่า ทุกที่ที่เราไปเนี่ยไม่มีล้มเหลวเพราะเราเราไปทำงานนะครับนะเราเราเราไปทำงานแล้วงานเราก็เรียบร้อยนะครับคือเราทำหน้าที่นะครับนะทำหน้าที่ดีอยู่ไหนก็ต้องทำหน้าที่นะครับ โอ้โหผมมองว่ามันไม่มีเรื่องแพ้ชนะนะครับมันเป็นเรื่องที่เอ่อ วันนี้เราแถลงจบแล้วใช่ไหมครับนะวันนี้ลูกน้องทุกคนก็เห็นชัดเจนกำลังพลเห็นชัดเจนประชาชนเห็นชัดเจนก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับก็มีแค่นั้นแต่ว่าเมื่อเมื่อท่านมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรเราก็ต้องทำหน้าที่นั้นนะครับนะ
แต่ในคำสั่งของนายกรัฐมนตรีต้องการที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เออนะครับ
หกสิบ วันด้วย
ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อ่านเลยเหรอ
ครับ
เราพร้อมที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
พร้อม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 อยู่แล้วไม่มีปัญหา นะ
บิ๊กโจ๊กครับเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเป็นแมวเก้าชีวิตตอนนี้เหลือกี่ชีวิตแล้ว
อืมไม่ไม่
น่าจะสิบกว่า
ไม่นะเออก็เรียกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าที่ดีนะอยู่ไหนก็ได้ทำหน้าที่หมดแหละนะครับนะเออ เออพร้อมทุกสถานการณ์อยู่ไหนก็ต้องทำหน้าที่นะครับนะเออนะโอเคนะโอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ กินข้าวด้วย